ทุกปีเดือนสี่เดือนห้ามาต้องแจ้งภาษีไปเพราะกำหนดมันท้ายเดือนห้าต้องแจ้งไปรายได้เท่าใดรายเข้าเท่าใดรายออกเท่าใดเห็นบ่ต้องแจ้งลูกเต้าลูกเมียทุกคนต้องแจ้งภาษีหมดได้เงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนก็ตามต้องได้จ่ายภาษีได้หลายจ่ายหลายภาษีหลายเห็นบ่ตัดไปครึ่งนึงพุ่นนะค่อนพุ่นนะเขาเอาภาษีไปนี่แหละพี่น้องภาษีเหล่านั้นเอาไปเฮ็ดหยังเขาก็มาเป็นเงินบำนาญตอนเฒ่าแน่ไปบริหารชาติแน่เฮาก็จำเป็นยอมเพราะว่ามันสงบสุขมันปลอดภัยและก็มันให้มีเกียรติให้มีสิทธิ์ส่วนอยู่ในประเทศลาวสุเดรัฐมนตรีแต่ละคนนั่นท้องโซนหมดสแตกแดกหาหลายโพดเห็นบ่แม่นบ่เตี้ยสแตกแหลกหาหลายโพดบ่ได้กวดสอบกันมันสิกวดได้จังไดท้องรุ่นก็ได้จะมานั่งจมไม่ได้ข้าพเจ้าฟังมันว่าจังไดอันพนักงานก็อย่าเอาเข้ามาคนบ่ดีอย่าให้เขาเข้ามามันเข้ามาแล้วเขาสร้างความบ่ดีเพิ่นว่าทองรุ่นทองรุ่นไหนเพิ่นอบรมพนักงานอย่าเอาเข้ามาอยากให้แก้ไขเว้าแต่ความเก่าอยู่สี่สิบเจ็ดปีมันก็เว้าความเก่าอยู่หั่นแหละเว้าพอสีคือคือแต่ว่าภาคปฏิบัติปื้อพี่น้องบ่มีหยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่มีหยังแก้ไขเห็นบ่บักพันคำขึ้นมาตั้งแต่บ่ทันขึ้นมาก็เยาะกองย่องว่าสิแก้ไขว่าสิเปลี่ยนแปลงตัดจังสั้นดัดจังซี่ถ้าลองโอ้ยเพิ่นเว้านี่ปานลายปานนั่นจักจันพวกทฤษฎีจักจันทฤษฎีน้ำเน่าเว้าอยู่หั่นแหละสิแก้ไขชีวิตจากความทุกข์ยากเออสิเป็นพนักงานซื่อสัตย์สุจริตสอนจะเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตแต่ภาคปฏิบัติแต่ละคนรัฐมนตรีแต่ละคนอธิบดีแต่ละคนหลักเงินเอาเงินไปซื้อรถเอาเงินไปซื้อดินเอาเงินไปลงทุนยอกยักยอกงบประมาณโปรเจกต์ต่างๆบักพันคำบ่มีความสามารถจะกวดสอบเพราะพนักงานกวดสอบกระแดกคือกันภาษีกระแดกภาษีตาดินกระแดกภาษีอาภาษีอากรกระแดกตามด่านกินกันอุตลุดพี่น้องร่ำรวยกันอุตลุดมีบ้านหลายหลังมีเฮือนมีรถหลายคันคันสิไปท่วง ผัดไปตีกอล์ฟนำกัน ผัดได้กินนำกัน ข้าพเจ้าไปสืบหูมาบึดพี่น้อง มันไปตีกอล์ฟนำกัน พวกผีเปรตอันนี้ มันบ่เคยตีกอล์ฟดอกแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้มันพากันไปตีกอล์ฟนักกีฬาใหญ่เดี๋ยวนี้ นายทองลุนก็ไปตีกอล์ฟนายพันคันก็ตีกอล์ฟตีไปตีมาตีดอกบัดนี้ตีดอกไปตีดอกมากระตอกดากพี่น้องบัดนี้เบิดเท่านั้นพวกนี้นะพนักงานนี่กลายเป็นพนักงานตีดอกตอกดากเป็นแนวนั้นทั่วประเทศพี่น้องข้าเจ้าเปื่อยเยื่อยเบิดแล้วข้าเจ้าก่อนเบิดแล้วข้าเจ้าเสียทาสขาดคุณเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยดังนั้นพวกเฮายังสิเอาเขาไว้อยู่วะถามมึงแน่พวกเจ้าใจสัตว์หรือใจคนเนี่ยนี่นะขึ้นมากำอำนาจแบบนี้นะข้าพเจ้าว่าพวกมันเป็นใจสัตว์พวกมันเป็นเดียรสารมันเข้าป่าว่าอยากเหตุการณ์ปลดปล่อยอยากให้ดีขึ้นบ่อยากให้มีการสอราชบังหลวงมันกล่าวหาว่าสอราชบังหลวงบ่มีศีลมีธรรมแต่ผลสุดท้ายพวกมันนั่นแหละศีลธรรมปฏิวัติที่มันเว้านั้นมันบ่ได้มีจักดีพี่น้องขนาดบักเหียมพรหมจันทร์กับบักลี่ตู้เป้าออกวิดีโอไปสัมมนาเรื่องศีลเรื่องวิปัสสนากรรมฐานว่าหากะหูเมื่อว่าซั่นหากะเห็นแจ้งว่าซั่นหากะเห็นบาปบุญคุณโทษนี่แหละศีลห้าก็หากะมาเว้าถึงแต่ว่าพวกเจ้าที่ถือศีลห้าศีลห้าจังไดพวกที่เสียชีวิตตายสัมมนาอยู่ดงอยู่ป่าน่ะเป็นอย่างน้อยเป็นหมื่นเป็นแสนกระดูกพ่อกระดูกแม่เขายังบ่ได้เอามาเฮ็ดบุญนั่นน่ะมันศีลห้าโคตรพ่อโคตรแม่สุอยู่ไสเห็นบ่สูได้ส่งกระดูกให้พ่อให้แม่เขาแล้วบ่มึงไว้เฮ็ดบัดประแดกกินเบิดโคตรเบิดเสื้อมึงเด้อบักทองลุนบักพันคำโคตรพ่อโคตรแม่มึงเห็นบ่พี่น้องข้าพเจ้าจะเอามันแห้งๆบัดนี้นะตีนถีบมันแห้งมันจะตื่นมันเอาคนไปฆ่าศูนย์สัมมนาตายกันหลวงหลายไพ่มากอยู่ในดงในป่าป่านนี้ดูกก็ยังบ่เห็นซากศพยังบ่เห็นขนาดว่าอเมริกานี่นะพวกมันเกลียดซังที่สุดทิ่มระเบิดใส่ว่าสั้นสองสามล้านโตนมันโฆษณาแต่มันยังไปซอกกระดูกให้อเมริกาปันหมาแล่นไปหาซอกกระดูกมาขายเพื่อสิได้เงินเพื่อขอเงินงบประมาณไปใส่แล่นไปซอกระเบิดเก่าๆมาโฮมกันไว้เพื่อที่ถ่ายรูปแล้วมาอ้างขอเงินจากอเมริกาใส่ความมาสี่สิบเจ็ดปีว่าอเมริกาทิ่มระเบิดใส่หัวมันที่จริงแล้วมันเฮ็ดสงครามมันนำเอาระเบิดมาเองมันก่อเรื่องเองพี่น้องประชาชนลาวเขาไม่ได้ต้องการเฮ็ดศึก ประชาชนลาวทั้งประเทศเขาเป็นคนสันติ เขาอยู่เฉยๆ แต่มันนำเอาแกวเข้ามาลุกลาน นำเอาเจ๊กเข้ามาลุกลาน นำเอาโซเวียตเข้ามาลุกลานพี่น้อง เว้าความจริงพี่น้อง อันนี้เป็นความจริง โลกเขาก็บันทึกไว้ แต่มันกล่าวหาแต่ฝ่ายเดียว มันเสกสรรปั้นแต่งความเว้าความว่าแต่ฝ่ายเดียวพี่น้อง อ้างแต่ว่ามันเป็นคนดี อ้างแต่ว่ามันชอบธรรม แต่ที่จริงแล้วพวกอะธรรม ตั้งแต่มันเข้ามา มันว่าสิบโซลาดบังหลวง สิบลืนล่ำต่ำสูง ตั้งแต่มันถือเกิบตีนรถ โคตรพ่อโคตรแม่มันถือเกิบตีนรถพี่น้อง ข้าพเจ้าเห็นกับตา อยู่กับพวกมันห้าปี นอนกินข้าวกับพวกมันห้าปี เห็นท่าแท้เห็นสันดานพวกมันเบิดพี่น้อง เพื่อนบักไก่สอนอยู่ป่าแปกลักหก กูก็ได้ไปนอนกินข้าวอยู่หัน ให้สูจือเอาไว้ กูเห็นท่าแท้สูเบิด อยู่พ้นเข่งพ้นคัง บักทองลุน บักบุญยัง บักจุมมาลี กูก็เห็นหอดเฮือนมึง อยู่ใส อยู่บึงธาตุหลวงนั่นแหละ เป็ดเจ็ดโตพี่น้อง เลี้ยงกับกาบขี่เต็มหน้าบ้านอัญญะอยู่หันน่ะ มึงสิมาแต่ใส มึงเจ้านายมาแต่ใส บักสันดาน เห็นบ่ มึงเป็นเจ้านายมาแต่ใส บักขี้กระตึก อย่าที่ไปให้เกียรติมัน มันได้ขึ้นมานั่งกำอำนาจที่แก้วยกประเคนให้มันนี่ได้เป็นนายนะ มันบ่แม่นได้มาจากความสามารถ มันได้มาจากอำนาจปลายปืน มันหักหลังยึดอำนาจ มันเอาแก้วมาหักหลังคนลาว สุพรรณวงศ์กับสุนทรภูมาก็เป็นเบี้ยของเขาสองหมากอันนี้นะ บดีทั้งสอง เห็นบ่ บดีทั้งสอง ทหารผู้ต่อสู้เขาเอาเลือดเอาเนื้อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง เขาเสียอกเสียใจ เขาน้อยอกน้อยใจ เขาจึงเศร้าต่อสู้ สู้ไปก็บ่มีความหมาย เพราะเขาลิ้นละคร ตีไปได้ ตีเสียงขวางสำเนือไปได้ มันก็บอกให้ถอย ยึดไปได้บนไหนมันก็บอกให้ถอย ข้าพเจ้าเห็นกับตานี่นะ การไปตีกันอยู่เซโปนเมืองพีน ตอนพวกเวียดนามเข้ามานะ ยึดไปได้เบิดแล้ว สุนทรภูมาโทรเลขมา สั่งให้ถอย ไปตีเขาเห็นอย่าง ไปยึดเขาเห็นอย่าง เขาสิสร้างสันติภาพว่าซาน สันติภาพโคตรพ่อโคตรแม่มันอย่าง เห็นบ่ มันได้สันติภาพอยู่บนใด อันนี้แหละพี่น้อง พวกเขานี่เสียชาติเสียแผ่นดิน ย้อนเจ้านายผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายหลอกลวงประชาชน แล้วเขาบอกว่าความจริง เขาผู้เป็นนักเรียนนักศึกษาเป็นปัญญาชนนี่ติดตามอยู่ ข้าพเจ้าอายุสาวปลายปี ข้าพเจ้าติดตาม เป็นยังเจ้านายเหตุแบบนี้ ทหารสั้นผู้น้อยเขาไปหลบ ลบสิล่มสิตายชนะแล้วบอกให้ถอย ຄັນບໍ່ຖອຍ ໃຊ້ກฎอัยการศึกสิลงโทษเขา พี่น้อง อยู่แถวภูหลวงเขาเจ้ายึดได้ ตีมันกั้นทางบ่ให้แกวลงมา อเมริกาสั่งให้ไปติดตามแถวนั้น บัดนี้เจ้านายลาวบอกว่า อย่าไปตีเขาเจ้า เฮากำลังเจรจาสันติภาพอยู่ นี่ละมันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เอาไปมาผลสุดท้ายก็เบิดกำลังใจ ก่อนมันสิเบิดกำลังใจแห้งนี่นะ เซินพวกมันเข้ามาเวียงจันทน์และจ่ายเงินเดือนสามปีขึ้นหลังนี่แหละ ตัวนี้แหละ ทหารฝ่ายเวียงจันทน์เพิ่นบ่ได้เงินเดือน เพิ่นไปจ่ายพวกนั้นเบิด ว่าเออบัดแล้วจังเอาเรื่องเงินเดือนน่ะที่จ่ายขึ้นหลังอยู่ดอก เดี๋ยวนี้จ่ายเขาก่อนพวกเขาเข้ามาใหม่เขาบ่ทันมีเงินมีคำเขาตั้งตัวใหม่ว่าซั่นตอนเพิ่นประชุมกันพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่พี่น้อง ตั้งแต่หันมาเงินเดือนบ่ได้เลยแล้วก็เลือดแตก เสียอกเสียใจกันหนีออกจากกองทัพไปปะหน้าที่ไป เฮ็ดให้พวกนี้ขึ้นมากำอำนาจ โดยปริยายพี่น้อง อันนี้ต่อหน้าต่อตาข้าพเจ้าเห็น อยู่เขตหนองบก บักโคตรพ่อโคตรแม่มันไปนำเอาคอมมิวนิสต์มากัน บ่เห็นมันสิได้อีหยัง ผลสุดท้าย มันก็บ่เห็นหังเห็นมีอีหยัง ประเทศตกทุกข์ได้ยากของมือนี้ ก็เป็นอย่างนั้นข้าพเจ้าเห็นพี่น้อง พวกเป็นคอมมิวนิสต์ก็ตายดับหมดแล้วคอมมิวนิสต์เก่า เหลือแต่พวกบ่จักที่จักแดนคู่มือนี่ขึ้นมากำอำนาจนี่ก็ให้ต่างชาติมาคุกคามประเทศตัวเองมึงบ่เห็นไปปลดปล่อยชาติหมา ปลดปล่อยทำแม่เจ๊กเต็มบ้านเต็มเมืองปลดทำไมแม่แก้วเต็มบ้านเต็มเมืองมึงบ่เห็นว่าเขาลุกลาน สู้เห็นว่าเขามาลุกลานนะตาแตกสู้บ่เห็นบอก ที่ทำมาหากินของประชาชนเขายึดเอาไปเบิดแล้ว บ่อนค้าบ่อนขายเขายึดเอาไปเบิดแล้วธรรมดาเขาบ่มีสิทธิ์มาค้าขายในแผ่นดิน บักหาทองรุ่นพันคำตามึงเห็นอยู่บ่ ในประเทศไทยนี่นะ คนที่ค้าขายน่ะ ตำบักหุ่งซื่อๆน่ะ คนลาวสิไปตั้งห้านตำบักหุ่งในไทยนี่ได้บ่บ่ได้ คนลาวสิไปตั้งห้านตัดผมในลาวได้บ่บ่ได้แต่โคตรแม่สุดในเมืองลาวน่ะแก้วตั้งห้านตัดผมเต็มทั่วประเทศ แฝงไปด้วยการค้าอบายมุขค้าประเวณีขายหอ พี่น้องทั่วประเทศ บักทองรุ่นนี่ขักหลายแล้วมันขายเอ็มเนี่ยมันขาวแล้วกูจะไปยำใดกูก็ไปได้บักพันคำก็คือกันบักเตี้ยนี่มึงฉวยโอกาสไปห้านดัดผมของพวกเกี่ยว พอมึงได้สบายสุข ความจริงบ่มันบ่หนีความจริงดอกสัจจังเวอมตวาจาพี่น้อง ผู้ใดอยากฮู้ดอกลาวต่างประเทศถ้าพวกเจ้าตาบอดก็เมื่อเบิ่งเมืองลาวไปตัดผมเขาสิถามเซิงพวกเจ้าระวังบ่แม่นพวกเจ้าสิถามเซิงเขาได้เขาสิถามเซิงพวกเจ้า ลูกหลานเขาบอกความจริงมาให้ข้าพเจ้าฟัง แก้วมันถามเซิงโลด อายอายมีเงินบ่ สองสามแสนก็ได้ห้าแสนก็ได้ สี่แสนกีบนี่ อันนั้นได้เบิดทุกยาวแนวน้องเฮ็ดได้เบิดทุกแนว อายนอนซื่อๆมันบอกเลย แล้ว ลาวสิไปตั้งห้านตัดผมอยู่ไสล่ะบัดนี้ สู้เขาบ่ได้ปิดห้านคนลาว ห้านเสริมสวยลาวนี่เบิดยุบลงยุบลง แต่ก่อนขายเสื้อขายผ้า คนลาวเดี๋ยวนี้ขายเสื้อขายผ้าก็บ่ได้ตลาดช่างเจียงมาขายแข่งเบิด เจ้าขายเครื่องสายขายอยู่นอก ร้อยเศร้ากีบ ต่อตัวสมมุติ เจ็กมันมาขายแปดสิบพันกีบต่อตัว แล้วเขาจะไปซื้อไสละคนมันก็ไปซื้อตัวแปดสิบปุ่นแล้ว พี่น้อง และทำมาหากินค้าขายแม่นไผปกป้อง หมาสีแม่บักรัฐบาล ทองลุนพันคำสู้ได้แก้ไขบ่ปัญหาจังซี่นะ สู้เห็นบ่ สู้เข้าใจบ่ มึงสิมานั่งจมนั่งว่าว่าพนักงานบ่ดีอย่าเอาเข้ามาน่ะ เป็นเป็นไผเอาเข้ามามึงเป็นนายมึงเป็นนายกมึงเป็นประธานประเทศมึงก็สั่งการปลดทั้งตัว บักใดเหตุบ่ดี อันนี้แหละพี่น้อง แป๊บเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ฮัลโหล ดังนั้นแหละพี่น้อง ในเมื่อว่ารัฐบาลหุ่น มันบ่เฮ็ดหน้าที่ มันบ่ทำหน้าที่ มันเมาตั้งแต่จมมันเมาตั้งแต่เว้า มือใดก็จัดสัมมนา จมว่าพนักงานบ่ดี จมว่าพนักงานสอราชบังหลวง จมว่าพนักงานนี่ บ่ได้คุณภาพ และมือใดมือสิแก้ไข มือใดมือสิเปลี่ยนแปลง เปิดเป็นประชาธิปไตยเชิญเอาลาวนอกลาวในเข้ามาเป็นประชาธิปไตย นิรโทษกรรมกันเบิด เปิดใจใส่กันลาวกับลาวนี่นะ สู้สิตายหาตายหุงสู้สมบอก แต่ก่อนสู้อยากถูกต้องปรองดองแต่สู้สร้างความแตกแยก แม่นสู้เองเหตุ กูไม่ได้อยากหนีออกจากแผ่นดินลาว สู้เข้ามาน่ะกูยังอยู่ฮอดปีพันเก้าร้อยแปดสิบโคตรแม่สู้